ถึงตาคุณแบนแล้ว ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือกคุณเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ถึงตาคุณเลือกแล้ว
ความโลภและความตายเป็นของคู่
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก เหลืออีก10 วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เส้นทางบางเส้นต้องเดินผ่านไปให้ได้ ด้วยตัวเอง พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ นี่คือที่ของข้า พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
First blood!
ดีมาก
ดำดิ่งสู่ท้องทะเล ข้าเคยตามหาสมบัติใต้ทะเลลึกแต่ตอนนี้ข้าล้มเลิกแล้ว ดำดิ่งสู่ท้องทะเล เที่ยวอสูรทะเล ดำดิ่งสู่ท้องทะเล เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ นี่คือที่ของข้า ปลดปล่อยอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
You have defeated an enemy!
ชะตากรรมของนักล่าสมบัติคือการถูกครอบงำด้วยความโลภและ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี Dragon and Slayer ระวังพุ่มไม้ด้วย
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ นี่คือที่ของข้า
มาหยุดข้าสิ
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ ดำดิ่งสู่ท้องทะเล
An enemy has been defeated.
ดำดิ่งสู่ท้องทะเล
ถอยก่อน
คือที่ของข้า
You have been defeated.
คำสาปของท้องทะเลไม่เคยหายไป นี่คือที่ของข้า ดำดิ่งสู่ท้องทะเล เฮ้ย ความโลภมีแต่จะทำให้เจ้าสูญเสีย เที่ยวอสูรทะเล
An enemy has been defeated.
เฮ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
An ally has been defeated.
โจมตี
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เฮ้ย ดำดิ่งสู่ท้องทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ ชะตากรรมของนักล่าสมบัติคือการถูกครอบงำด้วยความโลภและความตาย พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ ดิ่งสู่ท้อง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An enemy has been defeated.
ยั้งข้าได้
Double kill.
สู่ท้องทะเล
You have been defeated.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An enemy has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An ally has been defeated.
คำสาปของท้องทะเลไม่เคยหายไป พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล
Your team has destroyed a tower.
ทุกสิ่งล้วนมีราคาที่เจ้าต้องจ่าย ดำดิ่งสู่ท้องทะเล นี่คือที่ของข้า
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เที่ยวอสูรทะเล
An enemy has been defeated.
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ ข้าเคยตามหาสมบัติใต้ทะเลลึกแต่ตอนนี้ข้าล้มเลิก
ถอย
เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
Your team has destroyed a tower.
เที่ยวอสูรทะเล ดำดิ่งสู่ท้องทะเล เฮ้ย เที่ยวอสูรทะเล
Your team has destroyed a tower.
นี่มันช่างดีจริงๆ มิอาจหยุดยั้งข้าได้
สุดยอด
You have defeated an enemy. Double kill.
โหดเกิน
ดิ่งสู่ท้องทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ ดำดิ่งสู่ท้องทะเล
นี่คือลูกศรของฉัน
skill ultimate พร้อมแล้ว
ดำดิ่งสู่ท้องทะเล
ฝากดู buff แดงศัตรูที
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
Ultimate.
ดำดิ่งสู่ท้องทะเล เฮ้ยยะพวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจ
โจมตี Abyssal Dragon
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ พวกเจ้ามิอาจ
โจมตี Abyssal Dragon
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
Dragon has been defeated.
มันช่างดีจริงๆเฮ้ยพวกเจ้า
Onslaught.
ยั้งข้าได้เที่ยวอสูรทะเล นี่คือที่
Double kill.
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ นี่คือที่
An enemy has been defeated.
มิอาจหยุดยั้งข้าได้
Your team has destroyed a tower.
ดำดิ่งสู่ท้องทะเล
Dominating.
เที่ยว
Your team has destroyed a tower.
นี่คือที่ของข้า พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ นี่คือที่ของข้าเฮ้ยดำดิ่งสู่ท้องทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้เฮ้ยนี่คือที่ของข้า
An enemy has been defeated.
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Ultimate.
นี่คือที่ของข้า
Your team has destroyed a tower.
อาจหยุดยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
Your team has destroyed a tower.
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล
Onslaught.
อาจหยุดยั้งข้าได้เฮ้ย
Shut down.
ถอยก่อน โจมตี Dark Slayer
ฉีกให้เป็นชิ้น
คำสาปของท้องทะเลไม่เคยหายไป ดำดิ่งสู่ท้องทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ นี่คือที่ของข้า พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เฮ้ยยะพวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มิอาจหยุดยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล
Your tower has been destroyed.
อาจหยุดยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล ผู้อ่อนแอมักมีชะตากรรมที่
Victory!